วันนี้จะรีวิวอาหารที่สั่งผ่านแอป Delivery แล้วนี้สั่งพ่ายคานพ่ายค่ายเขียวหัวโตครับ LINE Man มีโปรโมชั่นนะครับ สั่ง หนึ่งร้อยลด ห้าสิบ บาท ฟู้ดดี้ห้าสิบ ครับ นะครับ วันนี้เรามาเที่ยวจังหวัดตรังครับ เราสั่งที่ร้านร้านที่เราไปกินประจำที่ร้านนะครับ เขาอยู่ข้างๆโรงแรม อยู่ข้างพอดีผมไม่ได้พักโรงแรมลืมชื่อแล้วแต่ร้านนี้ถ้ากินที่ร้านเขาให้เยอะนะครับ ชื่อร้านฟักทอง นะครับ ชื่อว่าร้านฟักทองนะครับ ร้านนี้เปิดแปดโมงเช้านะครับ นะครับ ปิดปิดเย็นๆค่ำๆนะครับ กินที่ร้านนะตอนนั้นผมใช้คนละครึ่งรู้สึกจะสี่สิบบาทนะ แต่ได้เยอะก็เลยสั่ง LINE MAN ลองมากินดู นะครับกะเพรารวมมิตรห้าสิบห้าบาทนะครับ แล้วก็ ต้มยำแห้งราดข้าวห้าสิบห้าบาทแต่พอดีมีส่วนลดครับลดห้าสิบบาท ก็เลยอ่ะมันเลยถูกกว่าก็เลยเราสั่งมากินดู เดี๋ยวมาดูอาหารกันครับ นี่นะครับได้แล้วครับอาหารนี่นะครับ ก็มีช้อนมาให้ด้วยนะครับ มีช้อนพลาสติกให้มีน้ำปลาพริกนะครับ ไอ้ห่อๆนี่คือข้าวนะครับ ข้าวเขาใส่ห่ออย่างนี้ ดูดูกับข้าวครับ ไม่เหมือนไม่เยอะเหมือนกินที่ร้านเลยนะครับ นี่กะเพรารวมมิตร กลายเป็นกะเพราหมูสับนะครับเห็นไหมฮะใส่ลูกชิ้น แค่นี้นะรวมมิตรของเขาเหรอ โอ้ตายแล้ว กินที่ร้านยังมีเครื่องเขาเยอะกว่านี้นะครับ รู้สึกผิดหวังจังเลย โอ้กระเด็น อันนี้คือต้มยำแห้งราดข้าวนะครับ สั่งรวมมิตรนะครับ ต้มยำเป็นอย่างเงี้ยเหรอ ยังกับผัดน้ำพริกเผานะฮะ ใส่ต้นหอยหัวหอมมา ใส่กุ้งมาตัวเห็นไหมครับ นี่ นะครับ นี่ เนี่ยต้มยำแห้งรวมมิตรของเขาเห็นไหมครับ อันนี้คือข้าวครับเดี๋ยวแกะให้ดูเป็นยังไงนะครับ ข้าว นี่นะครับ ข้าวก็ให้ปริมาณเยอะอยู่นะครับ เยอะอยู่ กินที่ร้านก็ข้าวเยอะประมาณนี้นะครับ อาจจะเยอะกว่านี้หน่อยนึง นะครับห้าสิบห้าบาทนะครับ ซื้อราคาเต็มถือว่าผิดหวังมาก กินที่ร้านไม่รู้ขึ้นราคายังเดี๋ยวจะขี่ไปดูที่ร้านแต่ก่อนเคยซื้อสมัยคนละครึ่งสี่สิบบาทเมื่อปีที่แล้วนะครับ อันนี้พอดีเรามีโปรโมชั่นก็ เสียไปทั้งสิ้นนะครับหกสิบบาท ค่าส่งสามบาท เป็นหกสิบสามบาท ก็อย่างละสามสิบเอ็ดบาทห้าสิบตังค์ก็พอรับได้อยู่นะครับ แต่สั่งอีกคงไม่สั่งนะครับ ไม่ค่อยประทับใจ เดี๋ยวมีร้านอื่นอีกเยอะแยะนะครับ ให้เราเลือกสั่ง แต่รสชาติร้านนี้เขาก็ดีนะครับ ใครรับได้ก็สั่งนะครับ นะฮะ อันนี้นะครับ ร้านไหนดีแล้วก็อวย ร้านไหนห่วยแล้วก็ด่า เพราะเราเสียตังค์ซื้อมากินเอง ขอบคุณและสวัสดีติดตามรับชมนะครับ ร้านนี้ชื่อว่าร้านฟักทองที่จังหวัดตรัง นะครับ